อันยังสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ฟังก็จะมาแต่งหน้าทั้งหมดสามลุคให้ดูกันค่ะโดยใช้ Nario Liarias สามแบบเลยนะคะเรามาเริ่มกันที่ลุคที่หนึ่งกันเลยค่ะลุคที่หนึ่งนี้นะคะฟังจะใช้ Princess และจะใช้สีชมพูวันนี้นะคะทาไปทั่วเปลือกตาบางๆบางๆทาบางๆพอให้เป็นละเลื่อละเลื่อ และเราจะมีความใส่ไปตรงข้างล่างด้วยนิดนึงแบวๆหน่อยๆ แล้วเราก็จะเอาสีนี้ทาทับทาทับสีชมพูที่เราทำไปเพราะว่าเราจะทำให้มันแบบเป็น glitter glitter มากขึ้นใช่ไหม แล้วเราก็จะทำให้ตาฟุ้งๆแบวๆโดยใช้สีนี้จ้า แบวต้องมาแล้วแบวกุกไปตรงนี้ นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นสีที่สว่างที่สุดของ palette นี้มาทาหัวตาเพื่อ ให้มันดูแบบไร้เดียงสาแบ๊วๆ ส่วนแก้มนั้นเราจะใช้เป็นสีชมพู pink ๆอย่างนี้นะคะให้มันเป็นแบบออกวงกลมวงกลมหน่อย แล้วก็ใส่ไปตรงจมูก เรียบร้อยเดี๋ยวเราขอไปติดขนตากับทาลิปสติกแป๊บนึงนะคะ แต่แต่นี่คือเจ้าหญิงที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เหมือนแบบเจ้าหญิงที่มาใช้ชีวิตจริงแล้วเราไปดูลุคต่อไปกันค่ะ ลุคที่สองอันนี้นะคะเราจะใช้ Woodland ของของ Nario Liarias นะคะนี่ข้างในเขาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมว่าข้างในเขาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะทดลองการใช้สีฟ้าตาสีฟ้ามาดูกันอย่างแรกอุ้ยไม่กล้าลงอะไรเลยอะเอาสีฟ้าลงไหมหรือว่าไงเอาสีส้มก่อนละกันยังไม่กล้าขอเอาสีส้มลงก่อน ลงตรงเนี้ยตรงปิ่มปิ่มตาแล้วก็ค่อยไล่ไปให้มันเป็นฟุ้งๆ ต่อไปเราจะเอาสี เห็นไหม สีน่าจะรอดอยู่นะเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบแปดๆขนาดนั้น เฮ้ยได้ ลืมบอกว่าเราจะแต่งหน้าเป็น กระต่ายเพราะว่าหน้าปกเขาเป็นกระต่ายเป็นวูดแลนด์นะคะหน้าปกเขาเป็นกระต่ายเพราะฉะนั้นเราจะแต่งหน้าเป็นกระต่าย กระต่ายน้อย ก็อยู่ดีๆก็ปากแตก และเราก็จะใช้อันเนี้ย ระบายไปตรงหัวตาตรงนี้ก่อน เราจะเอาน้องสีขาวอันนี้นะคะมาแต้มหัวตา ตรงนี้ เราจะเอาสีส้ม ทาใต้ตาดู ต่อไปนะคะเราก็จะใช้พาเลตของน้องเหมือนเดิมใช้เป็นสีนี้ มันจะออกชมพูชมพูหน่อยๆปาดไปที่จมูก เดี๋ยวขอไปติดขนตาปลอมแป๊บนึง เย้เสร็จแล้วนะคะน้องตุ๋ยคือลุคนี้มันก็ ออกไปข้างนอกได้นะ <laughs> มันก็น่ารักอยู่นะ ไม่น่ารักตรงไหนหรอ เราไปดูลุคที่สามกันมันจะไม่มีแบลๆแล้วทุกคนมันจะมีแต่ลายแล้วไป โอเคค่ะลุคนี้นะคะจะเป็นลุคสุดท้ายแล้วแล้วก็จะเป็นลุคที่ contour หนักมากนี่นะคะเป็นวิชแลนด์วิชหรือเปล่ามันอ่านว่าวิชเราจะต้องแต่งเป็นแม่มดนะคะและก็ความปะปามทุกคนดูเราจะแต่งไปไหนถ้ายังน็อกดาวอยู่ล็อกล็อกดาวอยู่เราจะแต่งไปไหนเดี๋ยวเราจะมาลงก่อนก็จะลงไปเลยสีม่วงตรงนี้และค่อย เบน และก็จะใช้เขาเรียกว่า black magic คือมันเป็นสีดำแล้วก็ถ้าจะเป็นสีดำนะแล้วก็มีความ glitter ของสีน้ำเงินนะคะ กี้อายเบาๆป่ะจ๊ะนี่เบาเหรอเนี่ย <laughs> คือแตะนิดเดียวนะทุกคนถ้าสังเกตดูคือแตะนิดเดียวจริงๆค่ะแล้วเราก็จะใช้สีเนี้ย ถ้ามีคนแบบแต่งหน้าอย่างงี้มา everyday look คือแบบจึ้งมากคือฟังเอาสีนี้นะคะสีออกชมพูคือฟังจะทานิดเดียวเลยเพราะว่า ไม่อยากให้สีมันออกเยอะนะคะสีแดงที่สุดเท่าที่ตัวเองเคยมีมันดูจะไม่เข้านะเดี๋ยวขอไปเพิ่มโน่นเพิ่มนี่นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าไปเพิ่มอะไร โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็แต่งลุคที่สามลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่ร้ายมากๆไม่เหมือนสองลุคเมื่อกี้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ดูร้ายขนาดนั้นแค่มันดูเหมือนคนแบบ คนเที่ยวอะไรเงี้ยเอ้ยเออดีว่ะส่วนใครที่สนใจ Nario Liarias ทั้งสามตัวนี้นะคะทั้ง Princess Wood แล้วก็วิวิชวิเคนวิกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ The Beautium ทั้งในแฟนเพจแล้วก็ทั้งในเว็บไซต์ของของ Beautium ได้เลยนะคะก็อย่าลืมไปใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมบอกนะคะว่าสามลุคเนี้ยทุกคนชอบลุคไหนชอบลุคไหนกันชอบลุคไหนกันส่วนนี้นี่ชอบกระตุยใครที่ชอบหรือใครอยากให้ทำอะไรอยากให้ Review อะไรหรืออยากจะให้ Review ของที่ชอบอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะแล้วก็ว่าเราจะกลับมาเจอกันได้บ่อยขึ้นเพราะว่า ก็จะทำงานอย่างจริงจังแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมไปติดตามในแฟนเพจและอืมอืม Instagram ด้วยนะคะโอเคฟังไปและต่อไป ฟังมี TikTok ด้วยนะอย่าลืมต่อไป ต่อไป ต่อไป